สวัสดีครับ บ่าวเอ คนอุดร channel ครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าประสบการณ์การมาทำงานอยู่อิสราเอลให้ฟังครับ หลังจากมาได้ประมาณ 6-7 เดือนครับ สำหรับผู้ที่สมัครมา ได้มาแล้วก็ประมาณนี้ครับ มันมีอยู่ประมาณสองเรื่องครับ สามเรื่อง สองเรื่อง สามเรื่อง เรื่องแรกก็เรื่องเงินครับ ถามว่าได้เงินอีหลีบ่ ได้อีหลีครับ เดือนละ 6-7 หมื่น 8 หมื่น ได้ บ่าวเอก็ได้ครับ บางเดือนก็ได้ 70,000 บางเดือนก็ได้ 80,000 ครับ ของบ่าวเอ ของบ่าวเอมันตกคิบบุตซ์ บ่ได้ตกโมชาบ ได้อีหลี เขาบ่ตั๋วดอก แต่ว่ามางานก็บ่หนัก มีมื้อหนักมื้อเบาล่ะครับ บ่ได้หนักซุมื้อ มีมื้อสำบาย มื้อบ่สำบาย ผู้ใดย้านตกหยังอย่าไปคิดย้านไว้ก่อนเด้อ เรื่องเงินน่ะ เงินได้อีหลีครับ เรื่องงาน เรื่องสมัครมา สมัครมาก็จั่งซั้นล่ะ เขียนไว้ เขียนไว้ ลงไว้ สมัคร ประมาณนั้นล่ะ ลงไว้ เขียนไว้ มาก็บ่ฮู้ดอกว่าเราสิได้มาตกอิหยัง เขียนไว้สมัครไปจั่งซั้นล่ะ ลงงานเกษตรก็เขียนไปจั่งซั้นล่ะ ถ้ามาแท้ๆ มันแล้วแต่เขาสิจับใส่งาน บ่าวเอลงงานเกษตรมา คิบบุตซ์นี่ คิบบุตซ์นี่มีอยู่สามอย่าง ป่าบักม่วง บักส้ม อะโวคาโด อยู่นำกัน บักม่วงสามอย่างนี่ แล้วก็มีป่ากล้วย ป่ากล้วยนี่ ป่ากล้วยนี่แล้วแต่เขาสิใส่เบ็ดหยัง แล้วก็มีบ่อปลา ขนาดบ่ได้ลงมาในบ่อปลา ยังได้ไปเฮ็ดบ่อปลา บ่าวเอก็ตอนแรกก็เฮ็ดงานร่วมกัน พอมาอยู่แล้วก็เขาจะคัดแยกออก 11 คนอยู่คิบบุตซ์นี่ คัดแยกออก ทีมบักม่วงสาม ทีมกล้วยห้า ทีมปลาสาม บ่าวเอก็ถูกคัดแยก ย้านน่ะ ย้านแฮง ย้านป่ากล้วย ตัวสุดท้ายได้ไปตกป่ากล้วย ย้านหยังสิได้แนวนั้นแหละ ย้านอย่าไปคิดย้านมันมาฮอดแล้ว พอตกป่ากล้วย พอยามเก็บผลผลิตก็ได้มาเก็บบักม่วง ก็ได้มาเก็บนำเขา ก็ได้มาเก็บคือเก่า อยู่นำกันคือเก่า ว่าคิบบุตซ์เดียวกัน ก็ได้มาเก็บนำเขา ยามกล้วย ตัดกล้วยก็เอิ้นทีมบักม่วงไปตัดนำ แต่ว่าบ่อปลานี่บ่ได้ไปยุ่งกับไผเลยบ่อปลา นอกจากเขาสิหมดงานอีหลี บาดนี้บ่อปลาบ่มี บ่าวเอก็ได้ไปซอยบ่อปลา ได้ไปเฮ็ดปลา หนาวปานใดก็ได้ไปเฮ็ด ว่าได้เอิ้นเขาไปซอยนี่แหละ การลงทะเบียนมาก็ลงไปพอส่ำนั้นแหละ บ่ฮู้ว่าสิถืกงานหยัง ว่างานเกษตร ลงเกษตรมาบ่ได้เฮ็ดดอก งานสัตว์ งานปลา เฮ็ดคือเก่า เดี๋ยวสิมีอีกคิบบุตซ์หนึ่งครับ อยู่ใกล้บ่าวเอ คิบบุตซ์ไอ้มิโอ มีฮอดฟาร์มงัวตัวนั้นน่ะ ลงมาคือเก่า ลงมางานเกษตร พอมันตกคิบบุตซ์ แล้วแต่เขาสิจับใส่งาน ประมาณนี้ครับงาน แต่ว่าเงินน่ะได้อีหลีเงิน บ่หลุดก็บ่หลุดดอก 60,000 โอ้ มีบ่มีก็ 60,000 70,000 ก็คันบ้านเขาก็ 6,000 5,000 เช็ค บ่าวเอก็ได้รับสูงสุดอยู่ประมาณเกือบ 9,000 ตีเป็นบ้านเฮาก็ 90,000 80,000 90,000 กว่า ช่วงบ่มีโอ หน้าหนาวแฮ่งบ่มีงาน หน้าหนาวกับหน้าฝนมานำกัน บ่ค่อยมีงาน ก็สิประมาณครับ เลี้ยง แล้วก็เลี้ยงยา บ่แม่นยา ยากินครับ ยามา บ่าวเอซื้อมาหน่อย ได้ให้แฟนส่งมาให้ใหม่ เพิ่ม กินหมด เตรียมมาเลย ยาทา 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 ยาคลายเส้นนี่ ยาแก้ไข้ แก้ไข้ เกลือแร่น่ะบ่ค่อยได้กินดอก แล้วแต่คน หน้าร้อนบ่าวเอบ่ได้กินซ้ำ ร้อนคักก็ร้อนแน่ ว่าแต่บ่ได้กิน บ่กิน ยังอยู่ป่ากล้วยยังบ่มีอากาศ ร้อนอย่างเดียวป่ากล้วย แต่บ่ค่อยได้กินดอก เตรียมยาคลายเส้นมาครับ ผู้ใดได้เก็บบักม่วงบักส้ม แบกกล้วย เตรียมเลย ประมาณนี้ รองเท้า รองเท้าเตรียมมาก็บ่ได้ใช้ รองเท้าต้องของเขาเซฟตี้อย่างเดียว บ่ได้ แล้วก็เรื่องอุปกรณ์โทรศัพท์ มีแต่เครื่องขาย พวกฟิล์ม พวกเคส พวกหยังนี่ โอ้ หาบ่ได้ มันสิมี โทรศัพท์เขาจะขายแค่ไอโฟนกับซัมซุง ประมาณนี้ โทรศัพท์บ้านเขา ย่างหาลงไป ย่างหาหมดประเทศก็บ่มี เขาบอกเขาบ่มี พวกรุ่นนี้ ออปโป วีโว อิหยัง มีอยู่สองอย่างบ้านเขา นอกจากซื้อนำรถช็อป มีอยู่รถช็อป รถช็อปมาก็บ่มีอุปกรณ์มา มันมีแต่ไอ้เครื่อง คันโทรศัพท์มาฮ้าง จอแตก ฟิล์มกระจกแตกก็บ่มาเปลี่ยน จนได้สั่งมาจากบ้าน ของก็มาฮอดแล้ว ตอนสั่ง สั่งประมาณเดือนหนึ่งครับ ของมาฮอด ที่อิสราเอล โดยประมาณ เห็นติดวันหยุดแฮ่งคัก คันสั่งมื้อติดวันหยุดเขา อยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณสามเรื่องนี่แหละที่เล่าให้ฟัง เรื่องเงินได้อีหลี มาโลด มางานหนักก็สู้เอาโลด ฝากไว้ให้คนที่จะมารุ่นที่ 18 ได้เห็นก็ฝากติดตามรับชม รุ่นที่ 17 ติดตามรับชมเด้อครับ กดติดตามบ่าวเอนำแหน่ มาสู้เอานำกัน ได้อยู่แล้ว เงินได้แท้แหละ บ่าวเอมาพ้อก็ได้อีหลี ตอนแรกก็ย้านบ่ฮอด มันบ่มีงานเลยก็บ่รู้ดอก 5,000 5-6,000 6,000 บางหั้นนี่เดือนธันวาบ่าวเอ ฝนตกแหน่ หยุดแหน่ ได้ 6,200 ดีได้ไปบ่อปลา บ่อปลา บ่อปลานี่มันฝนสิตกจั่งใดก็ได้ไปบ่อปลา คันได้ลากปลา เฮ็ดงานตากฝนหนาวก็อยู่ในน้ำแหละ ใส่เสื้อกันฝน มือมันก็ถืกน้ำเนาะ มันก็มีชุดกันน้ำ แต่มันก็หนาวกันแล้ว พอชุดกันน้ำมันบีบเข้าไปเนื้อ ถืกเนื้อเฮาก็หนาว หนาวปานใดในลงปลาน่ะ สู้คือเก่า สั่นหนาวจนว่า เย็นจนมือบ่าวเอจนบ่มีความรู้สึก ก็สู้คือเก่าล่ะ ได้เงินเขา ประมาณนี้ครับ บ่หยังอีกหรอก สามอย่างแล้ว เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องอุปกรณ์เอามา มาอีหลีก็หม้อหุงข้าว แค่นั้นแหละ หม้อหุงข้าว ข้าวเขาซื้อไว้ถ่าแล้ว เอาหม้อหุงข้าวมาโลด ผู้ใดอยากกิน สิกินข้าวเหนียวก็มีกัน กล่องข้าวเหนียวมานำก็ได้ ไผกินข้าวเหนียว ประมาณนี้ครับ เรื่องเงินได้ เรื่องงานนี่ ลงไปเพราะส่ำนั้นแหละ จักเขาสิมาลงหยัง บางคนก็ได้ไปเจอฟาร์มไก่ บางคนก็เจอฟาร์มงัว ดีบ่าวเอ ฟาร์มงัวเขาโละถิ่มแล้ว แต่ว่าถ้าเขาเอิ้นไปซอยก็ต้องไปซอยเขา คันเขาเอิ้นไปซอยงานชีวิตเดียวกัน แต่เขาสิมีฟาร์มงัวอยู่พุ้น ลงมาก็คือเก่า ลงเกษตร เกษตรก็ได้มางานปศุสัตว์คือเก่า ประมงก็ได้ลง ประมงก็ลงละปลานี่แหละ ประมง ปศุสัตว์ก็งัว นี่แหละ ถึงบ่ลงไปก็ได้เจอคือเก่า แล้วแต่เขาสิยัดลง เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิมาเจอหยัง สมมุติชีวิตหนึ่งมันก็มีอยู่สามอย่างพุ้นเนาะ มีปลากับสวนเกษตร ประมาณนี้นะครับ มีเรื่องเล่าให้อยู่สามอย่าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อครับ นี่ครับ